พวกเราชาววสม.3 ไปเที่ยววัดเด่นสลีศรีเมืองแกน เป็นไงครับ สนุกมากใช่ไหมครับ
แดด ทุกอย่างดีหมดเสียอย่างเดียวแดด
แดดร้อนใช่ไหมครับ
เร็วๆหน่อยนะคะ เร็วๆหน่อยนะคะคุณอย่าเอาตูดมาข้างหลัง เอาตูด
หลังจากที่เสร็จจากการบันทึกภาพร่วมกันนะครับพวกเราก็ออกเดินชม สถานที่ของวัดบ้านเด่นหรือวัดสลีศรีเมืองแกนกันเลยทีเดียวนะครับ วัดเด่นสลีศรีเมืองแกนหรือวัดบ้านเด่นนะฮะ ก็ตั้งอยู่ที่ ตำบลอินทขิน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีเนื้อที่ประมาณ80ไร่ วัดบ้านเด่น หรือวัดเด่นสลีศรีเมืองน่านเฮ้ยไม่ใช่วัดเด่นสลีศรีเมืองแกนเนี่ยก็เดิมชื่อวัดศรีบุญเรืองเนาะสร้างเมื่อปี 2437 นะครับก็ตั้งเด่นกันอยู่บนเนินเตี้ยๆเห็นได้แต่ไกลนะ ภายใต้เนินนั้นเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือเรียกกันว่าวัดบ้านเด่น ต่อมาในปี 2437 ครูบาเทือง นาถศรีโลนะฮะเจ้าอาวาสก็ได้ทำการบูรณะวัดขึ้นมาใหม่ในลักษณะสถาปัตยกรรมไทยล้านนา จากอีกแหล่งข้อมูลระบุชื่อว่า วัดเด่น แต่เมื่อครูบาเทืองมาอยู่ก็มีต้นโพขึ้นมา ทางเหนือเรียกกันว่าเกาสลี ท่านเห็นว่าชื่อเป็นมงคลดีนะ แล้วก็ทั้ง ยังเป็นที่ตั้งวัดอยู่ในเขตเมืองเก่าสมัยโบราณที่ชื่อว่าเมืองแกน จึงเป็นที่มาของชื่อวัด <laughs> วัด เด่นสลีศรีเมืองแกนนี่แหละครับ ภายในวัด บ้านเด่นหรือวัดเด่นสลีศรีเมืองแกนเนี่ย มีเสนาสนะนะอันได้แก่อุโบสถหอไตรหอกลองวิหารเสาอินทขิน กุฏิไม้สักทองทรงล้านนาพระวิหารพระสถูปเจดีย์ โดยครูบาเจ้าเทืองนาถศรีโลหรือพระครูไพศาลพัฒนโกวิทเนี่ย นะวัดหัวดงตำบล ขัวมุงอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ได้รับนิมนต์จากครูบาชยา วัดป่าป้องอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะให้มาเป็นประธานในการก่อสร้างศาสนสถาน แล้วก็ศาสนสมบัติทั้งหมดดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบันครับ กล่าวได้ว่า วัดแห่งนี้มีศาสนสถานสถาปัตยกรรมที่ ก่อสร้างได้งดงามตามแบบล้านนามากที่สุดเลยทีเดียวครับ
เด่นสลีอีหลีบ่
เด่นสลี สีเมือง
สีเมืองแกน